ความสำเร็จ มันต้องมีแบบแผน มันต้องมีความฝัน มันต้องมีความพยายาม และมันต้องมีเป้าหมาย แล้วเมื่อคนเรา คิดถึงความสำเร็จขึ้นมา คนส่วนใหญ่จะรู้สึกอย่างไร 1. รู้สึกตื่นเต้น อยากจะรีบทำให้ประสบความสำเร็จ 2. รู้สึกหมดแรง อ่อนล้า ท้อแท้ ห่อเหี่ยว สิ้นหวัง รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าคุณอยากจะสำเร็จในชีวิต ความสำเร็จ คือสิ่งที่คุณต้องจ่าย และต้องจ่ายแพงมากด้วย จ่ายกับความล้มเหลวที่มากที่สุด คุณจะต้องล้มเหลวแล้ว ล้มเหลวอีก ล้มแล้วล้มอีก จนกว่าที่คุณจะหาทางลุกขึ้นมาใหม่ ความสำเร็จ มันจะต้องจ่ายมากกว่าเงิน ถึงคุณจะมีเงิน แต่คุณซื้อความสำเร็จนั้นไม่ได้ แต่เมื่อคุณ มีความสำเร็จ ความสำเร็จนั้น จะทำให้คุณสามารถที่จะมีเงินเท่าไหร่ก็ได้ เท่าที่คุณปรารถนา ความสำเร็จไม่ได้เดินเข้ามาหาคุณ แต่เป็นตัวคุณเองที่ต้องเดินออกไปหาความสำเร็จ ความสำเร็จไม่เคยรอคอยใคร ความสำเร็จอยู่ตรงหน้าทุกคนเสมอ อยู่ที่คุณจะคว้ามันได้ไหม ในเวทีแห่งชีวิตที่ทุกคนเป็นตัวละครหนึ่งของบทชีวิตนี้ คุณจะให้โลกนี้มาเป็นตัวกำหนดบทละครให้กับตัวคุณเอง หรือตัวคุณเองจะเป็นคนที่กำหนดบทละครที่กำลังเกิดขึ้น คุณอยากจะเป็นเหมือนวันที่คุณเป็นอยู่ณวันนี้ หรือคุณจะเป็นคนที่เขียนบทและกำหนดชีวิตกำหนดบทบาทของตัวละครที่เกิดขึ้น ในโลกแห่งชีวิตที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้ ว่าคุณอยากจะเป็นอะไร ว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตอย่างไร และคุณอยากจะสำเร็จอย่างไร ถ้าคุณอยากจะสำเร็จในชีวิต คุณต้องพร้อมที่จะเคลื่อนไหวไปข้างหน้า ทั้งความคิดและการกระทำ คุณจะต้องเดินออกไปสุดปลายทางของถนน คุณจะต้องเดินออกไปให้ไกลที่สุด ถ้าคุณอยู่ตรงกลางของถนน ก็เท่ากับว่า คุณได้เลือกที่จะเดินตามเส้นทางของคนอื่น เพราะเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ณวันนี้ คือเส้นทางที่มีคนเขาเดินมาก่อนหน้าคุณ จงเดินออกไปให้ไกลที่สุด เพื่อที่คุณจะได้มองเห็นว่าปลายทางของถนนเส้นนี้ คุณจะเลือกเดินไปเส้นทางใด คนส่วนมากเฝ้าพร่ำเพ้ออยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะสบาย แต่ลองเหลียวกลับไปมองการกระทำว่าการกระทำนั้นจะทำให้คนเหล่านั้นสำเร็จหรือไม่ คนที่ประสบความสำเร็จสิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันก็คือ ความหิวกระหาย หิวกระหายในการที่จะทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้น หิวกระหายในการที่จะทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะไม่มีคำถามกับตัวเอง คุณจะต้องหยุดถามตัวคุณเอง แต่มีสิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ ลงมือทำ ลงมือทำ เพื่อสักวันหนึ่ง คุณจะประสบความสำเร็จ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเอง และคุณต้องฟังตัวคุณเอง คุณต้องหยุดที่จะฟังหัวใจของคุณพูด หัวใจของคุณคิดว่าในใจของคุณรู้สึกอย่างไร หัวใจของคุณอยากจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหน คุณต้องทำทุกอย่างด้วยเหตุผลและสร้างจินตนาการของคุณขึ้นมา เพื่อที่จะมาควบคุมโชคชะตาของคุณเองจงจำไว้เสมอว่าความบาดเจ็บมักทิ้งของขวัญที่มีคุณค่าไว้เสมอ คนส่วนใหญ่ อยากจะประสบความสำเร็จ แต่ถามซิว่าเขามีความมั่นใจแค่ไหน ว่าเขาจะประสบความสำเร็จ คนส่วนใหญ่ ให้ความมั่นใจกับตัวเอง เพียงแค่ 50 50 แต่คุณเอง จะต้องให้ความมั่นใจอย่างเต็มร้อย ว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ จงกระโดดให้มันสูงขึ้น ให้มันสูงขึ้น เพราะพรสวรรค์ในตัวคุณ มันมีมากกว่าที่คุณคิด จงใช้ชีวิตคุณ ให้มันเหมือนงานศิลปะ ที่คุณจะรังสรรค์ ผลงานชิ้นเอกนี้ออกมาอย่างไร ให้ทุกช่วงชีวิต มันออกมาเหมือนกับคุณ ได้รังสรรค์สิ่งต่างๆ ให้ออกมา ให้ชีวิตคุณนั้น สมบูรณ์ขึ้น ให้ชีวิตคุณนั้นมัน perfect จงสร้างสิ่งต่างๆที่คุณอยากเห็นให้มันออกมา จงสร้างสิ่งต่างๆที่คุณอยากเปลี่ยน จงสร้างสิ่งต่างๆที่คุณอยากเป็น จงสร้างสิ่งต่างๆ ออกมาจากจินตนาการ ที่คุณคิด สร้างมันออกมา ให้มันสมบูรณ์แบบ คนที่อยู่รอบตัวคุณ ไม่มีใคร ที่จะหยุดทำงานเพื่อตัวเขาเอง ทุกคนต้องทำงานในแต่ละวันในแต่ละวัน แต่การเดินทางที่ไม่เคยหยุดนิ่งของแต่ละคนเพราะทุกคนต่างมีเป้าหมาย ทุกคนอยากจะสบาย ทุกคนอยากจะสำเร็จ ทุกคนกำลังไล่ล่าตามความฝัน วันนี้ตัวคุณเอง มีสิ่งที่คุณต้องเตือนใจคุณอยู่เสมอคือ พัฒนาตัวเอง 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 จงท่องให้ขึ้นใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก แล้วความสำเร็จ จะมาหาคุณ การที่คุณจะเป็นผู้ชนะ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จงยอมแพ้เถอะ อย่าเดินต่อไปเลย มันจะมีคนมาคอยบอกเรื่องราว พูดคำนี้เข้าหูคุณตลอดเวลา จะมีคนคอยบอกคุณว่า คุณจะไม่มีวันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองได้ จงอย่าเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นจงเป็นคนนอกรีต จงหยุดเชื่อความเชื่อเก่าๆแบบนั้น จงเป็นคนที่มีความคิดที่แตกต่าง และคนที่ไม่เคยยอมแพ้ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ความสำเร็จนั้น ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง